กราบสวัสดีสมาชิกห้องสูตรคำนวณ คลิปแรกนะครับคลิปนี้ในงวดประจำวันที่ 1 มีนาคมปี 2567 เนี่ยเรามาพูดคุยกับผลสลากที่ออกไปแล้วนะครับในงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาออกอะไรเอ่ย งวดที่ผ่านมา ออก 941 นะครับ 941 395 นะครับ 941 395 เราไปดูวิ่งบนของเราก่อนนะครับ วิ่งบนของเรา ได้เลข 3 และเลข 4 นะครับ รอบนี้วิ่งบนมาในตำแหน่งหลักร้อย โดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะมาในตำแหน่งหลัก10หรือหลักหน่วยนะครับแต่รอบนี้มาในตำแหน่งของหลักร้อยซึ่งก็ไม่เกินการคาดนะครับคาดคะเนที่ผมบอกว่าน่าจะมาในตำแหน่งหลักร้อยนะครับสำหรับสูตรวิ่งบน2ตัวบน ต่อมาก็คือสูตรวิ่งบนระยะสั้นไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไง สูตรวิ่งบนระยะสั้นนะครับที่เราคำนวณได้ก็คือเลข3และก็เลข5นะครับ3กับ5ซึ่งในรอบนี้มันมาในตำแหน่งของ หลัก ร้อยนะครับและหลักหน่วย หลักร้อยและหลักหน่วยโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะมาใน2ตัวนะครับ2ตัวบน ใน2ตัวบนแต่รอบนี้มาในตำแหน่งหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยซึ่งก็ถูกไป ก่อนอื่นต้องขอ แสดงความยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกในห้องสูตรคำนวณนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาว่า ได้ถูกรางวัลนะครับ3ตัวบนก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเข้าใจนะครับก็ทำการคิดคำนวณต่อไปได้เลยนะครับว่าในงวดถัดไปเนี่ยเลขวิ่งบน2ตัวนะครับแล้วก็2ตัวระยะสั้นเนี่ย มีเลขอะไรบ้าง ทีนี้นะครับเราไปดูเกี่ยวกับสูตร2ตัวบนว่า สูตรใดบ้างที่เข้านะครับ อันดับแรกนะครับอันดับแรกก็คือสูตร2ตัว3ตัวแบบง่ายๆนะครับ3ตัวแบบง่ายๆดูสิครับว่าตำแหน่งหลักร้อยของเราเข้าไหมนะครับตามสูตร3เข้านะครับ ตำแหน่งหลัก10 9มีหรือเปล่าไม่มีนะครับอันนี้ผิดไปนะครับ3ตัวบน ส่วนตำแหน่งหลักหน่วยเข้าที่เลข5นะครับฉะนั้นรอบนี้เข้าที่เลข3กับเลข5นะครับ ในตำแหน่งหลักร้อยและหลักหน่วยส่วนหลัก10ไม่เข้านะครับ เพื่อนๆเข้าใจสูตรแบบนี้ก็ทำต่อไปเลยนะครับทำต่อไป ทำล่วงหน้านะครับแล้วก็ลองวิเคราะห์ดูแล้วก็นำตัวเลขที่ชอบไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล กันไว้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับต่อไป ก็คือสูตรแนวนอนแนวตั้งนะครับสูตรแนวนอนแนวตั้ง เรามาดูกันซิว่าสูตรเนี้ย มันมีหรือเปล่ามันมีหรือเปล่า95หรือ9 95หรือ59นะครับ มันไม่มีนะครับมันไม่มี รอบนี้มันก็ไม่มี ต่อไปนะครับ ต่อไปคือสูตร333นะครับ333ไม่เข้านะครับ ไม่เข้า เราก็ต้องทำตามไปอีกนะครับทำต่อเนื่องไปนะครับ ทำต่อเนื่องไปแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นบทสรุปนะครับสูตรแต่ละสูตรเนี่ยมันไม่ใช่เป็นบทสรุป ก็ให้เพื่อนๆทำความเข้าใจก่อนนะครับว่ายังไงเราก็ต้องมีตัวเลขที่มาวิเคราะห์นะครับแล้วก็มาตัด ซึ่งในค่า x 10 หน่วยในรอบนี้มันก็เข้าไปนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะค่า x 10 หน่วยเข้าแบบไหนนะครับ นี่คือค่า x 10 หน่วยนะครับ เห็นไหมครับ มันมีประโยชน์นะครับสำหรับสูตรค่า x 10 หน่วยเนี่ยเพื่อทำการคำนวณแล้วก็เอาไปตัดตัวเลขที่มีคู่ของค่า x 10 หน่วยอยู่ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาค่า x 10 หน่วยของเราก็คือเลข67890นะครับ เลขที่ออกก็คือ95นะครับ มันมี9เป็นองค์ประกอบครับ เห็นไหมครับสูตรทุกสูตรมันมีประโยชน์นะครับแล้วก็เราต้องเอาไปวิเคราะห์ ว่า ตัวเลขคู่ใดบ้างนะครับใน2ตัวบนที่เราคำนวณได้ทุกๆสูตรเนี่ย มันมีเลขค่า x 10 หน่วยเป็นองค์ประกอบเราเก็บไว้ก่อนนะครับแล้วก็เราใช้ตัวเลข ที่จะเป็นสูตรวิ่งบนนะครับแล้วก็สูตรวิ่งบนระยะสั้นนะครับเอาไปตัดอีกทีหนึ่ง ต่อมาเราไปดูสูตรร้อยมาลัยกันนะครับสูตรร้อยมาลัย ก่อนไปดูสูตรร้อยมาลัยนะครับมาดูสูตร4 4ก่อนนะครับ คือหมายความว่าหลัก10 4 4ตัวหลักหน่วย4ตัวนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ เราคำนวณได้นะครับ8901แล้วก็หลักหน่วยก็คือ5678มานะครับ95มานะครับมา เห็นไหมครับ หรือว่าเพื่อนๆชอบสูตรไหนก็นำสูตรนั้นไปใช้ก็ได้ครับ ง่ายๆครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับคิดวิเคราะห์ให้ดีแล้วก็นำตัวเลขที่ตัวเองเลือกแล้วก็ตัด นำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ทีนี้เราไปดูร้อยมาลัยเลยนะครับ มาแล้วครับสูตรร้อยมาลัย ตามที่เราคาดการไว้จริงๆนะครับ ที่เราทำออกมาได้ก็คือ9056แต่ผมได้เพิ่มเติมไปแล้วนะครับว่าเราต้องทำตัวนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรายังใช้ในกลุ่มตัวเลขตัวเนี้ย กลุ่มตัวเลขเฉพาะชุดนี้นะครับ มันก็จะน้อยคู่มาก มันก็จะมีคู่ที่เป็น95เนี่ยครับ 59 ถูกไหมครับนี่คือสูตรร้อยมาลัยแต่ที่ผมให้เพิ่มไปเนี่ยเพื่อกันไว้นะครับแต่จริงๆอ่ะชุดนี้นะครับ4ตัวนี้จะเป็นตัวหลัก4ตัวนี้จะเป็นตัวหลัก ส่วนในตัวเลขที่ผมเน้นให้เนี่ยมันไม่มานะครับ มันไม่มานะครับคือเลข46แล้วก็36เพราะว่า46กับ36เนี่ยที่ผมบอกว่าเราไปใช้ เลขวิ่ง อีกชุดหนึ่งซึ่ง ที่ผมเขียนไว้ให้คือเลข6กับเลข7เนี่ยมันไม่มานะครับเลข6เนี่ยมันดีดไปเป็นหลักแสนนะครับ เลข6มันดีดไปเป็นหลักแสนซะ กลายเป็นว่า เลข46กับ436กับ46นะครับมันไม่มาแต่มันก็อยู่ในกลุ่ม5995นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบสูตรนี้ทำต่อเนื่องไปเลยครับทำต่อไปนะครับถ้าไม่เข้าใจนะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้แสดงวิธีทำเอาไว้ให้ ว่าการทำสูตรร้อยมาลัยทำมันยังไงและจะจับตัวเลขชุดใด แล้วก็จับคู่กันยังไง หลังจากนั้น เราใช้ค่า x 10 หน่วย เป็นตัวตัด เมื่อเรามั่นใจในค่า x 10 หน่วยเป็นตัวตัดเราใช้เฉพาะชุดค่า x 10 หน่วยเป็นตัวตัดก็พอครับ ตัวเลขมันอาจจะเยอะไปหน่อยแต่ว่าโอกาสที่มันจะเข้ามาเนี่ยมันมีสูงกว่า แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นว่ามันมากจนเกินไป เรามีเลขวิ่งครับ ลองใช้เลขวิ่ง ไปตัดอีกหนึ่งครั้ง หรือบางคนชอบเลขวิ่งแล้วมาจับคู่กันเลยเลขวิ่งทั้งหมดก็มีทั้งหมด2ชุดนะครับ2ชุด ชุดแรกได้เลขอะไรชุดที่2ได้เลขอะไรลองจับคู่ ทีนี้อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมเคยพูดกับสมาชิกในห้องสูตรคำนวณแล้วนี่ว่า ลองสังเกต3ตัวท้ายของรางวัลที่1ให้ดีนะครับ เพิ่มแต้มลดแต้ม จำได้หรือเปล่าครับเพิ่มแต้มลดแต้ม รอบนี้นะครับ จากงวดที่ผ่านมาคือ0 6 3 0เนี่ยถ้าเราเพิ่มแต้มไปคือ1 0ถ้าเราลดแต้มไปก็คือ9 6เราลดแต้มไปก็คือ5 6เราเพิ่มไปก็คือ7นะครับ3ไปเป็น4 3ไปเป็น2แต่เลขมันครบ9ตัวนะครับ9ตัว แต่รอบนี้มันมาอยู่กลุ่มนี้ครับ9ตัว ถ้าเกิดเลขมันซ้ำๆกันเนี่ยมันจะง่ายนะครับแต่รอบนี้มันจะยากไปหน่อยแต่ว่าเราสังเกตนะครับเลขมันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับเพิ่มแต้มลดแต้มเพิ่มแต้มลดแต้ม แต่มันไม่ได้มาเป็น2ตัวบนอยู่ตลอดนะครับบางทีมันอาจจะไปอยู่ในตำแหน่งหลักร้อยก็ได้บางทีมันมาตัวเดียวแต่ว่าผมพูดเพียงแต่ว่าให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ แล้วยังไงก็ต้องขอ แสดงความยินดีกับสมาชิกที่ถูก3ตัวไปนะครับเก่งครับเก่ง ถ้าเข้าใจในสูตรแล้วเนี่ยจับครับจับไปเป็น3ตัวหรือจับไปเป็น2ตัวแล้วเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือเอาไปเล่นอะไรที่เพื่อนๆเล่นกันอยู่ก็แล้วแต่นะครับอันนี้ผมไม่ได้บังคับนะครับแต่ยังไงก็อยากจะให้โปรดใช้วิจารณญาณนะครับเลขทุกตัวมีโอกาสเหมือนกันหมดครับ พอเข้าใจไหมครับ <coughs> พอเข้าใจเกี่ยวกับสูตรที่ผมให้ไปไหมครับ ชอบสูตรไหนใช้สูตรนั้นชอบทุกสูตรแล้วมาวิเคราะห์ ว่าตัวเลขตัวใดที่มีโอกาสที่จะมามากที่สุดกลุ่มตัวเลขใดนะครับผมเขียนคำว่ากลุ่มตัวเลขนะครับผมไม่เคยเน้นให้นะครับไอ้ที่เน้นคือความชอบส่วนตัวนะครับ และไม่กล้าฟันธงนะครับว่ามันจะมา ไม่กล้าฟันธงนะครับมันมีโอกาสเหมือนกันหมดนะครับเลขทุกตัว สำหรับ เพื่อนๆที่ขอเกี่ยวกับ เลขเทียบนะครับตอนนี้ น่า จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับยังไงก็ต้องฝากให้กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ และเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับเพราะว่าการกดไลค์ของเพื่อนเนี่ยมันทำให้ YouTube นะครับวิดีโอของผมเนี่ยขึ้นเด้งนะครับเด้งทำให้สมาชิกท่านอื่นคนอื่นๆได้เห็นกันบ้างนะครับเพื่อสร้างโอกาสให้คนอื่นบ้าง สำหรับคลิปหลังสลากออก ไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ